เอาเราวันนี้มาอยู่ใน Terraria ทำไมไม่รู้แต่อยากเล่น อันดับแรกก็ยืนงงก่อนเลยว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนเพราะไม่เคยเล่นมาก่อนนะ หลังจากยืนงงสักพักก็ตัดไม้ต่อนะครับ พอเข้าใจแล้วถือขวานตัดไม้แม่งเลย ตัดไม้เสร็จผมเห็นแร่อยู่ข้างๆผมก็เลยลงไปขุดแร่นะ นี่มีแร่อยู่ตรงนี้ด้วยนี่เป็นแร่เหล็กเอาบอลมีบอลลูนตรงนั้นด้วย พอขุดแร่ได้นิดหน่อยนะ ผมก็เริ่มสร้างบ้านเลยนะ สร้างบ้านน่าจะเป็นสิ่งสำคัญแรก ๆ ที่ต้องทำนะเพราะเห็นสลามไอตัวนั้นนะแม่งตีโคตรแรงเลย โหมดที่ผมเล่นนี้คือโหมด Expert นะครับ โหมดความยากระดับ Expert แล้วโลกที่สร้างมาคือโลก Corruption แล้วกูจะมารู้ทีหลังว่ากูไม่ควรสร้างโลก Corruption กูควรจะไปสร้างโลก Crimson บอส Corruption ตัวแรกแม่งโคตรยากเลยเฮียกูนั่งสร้างบ้านตั้งแต่เช้ามาเสร็จอีกทีตอนเย็นก็คิดดูแล้วกัน เออ สร้างบ้านเสร็จก็เอาไอ้ไกด์ตัวนั้นเข้ามาอยู่นะ มันต้องอยู่ในบ้านนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยสร้างอีกหลังเพื่อให้ NPC เกิด แต่ตอนนี้ไม่ใช่ แล้วสายที่ผมจะเล่นตอนนี้คือสายดาบนะ ผมไปดู YouTube มาสายดาบสาย melee แม่งโกง ใช่ ถึงจะไม่เคยเล่นแต่กูก็มีความรู้ไปสอง เรามาลุยกันตอนเช้าดีกว่าตอนกลางคืนแม่งน่ากลัว พอเช้าปุ๊บผมก็ได้เดินออกมาทางด้านซ้ายของบ้านเพื่อไปสำรวจ ผมกะจะหาเจอแค่ถ้ำนะ แต่ไม่เจอถ้ำเลยเจอนี่แทนเนี่ย biome Corruption ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเว้ยอะไรอะตัวอะไรอะเหี้ยน่ากลัวกลับบ้านอุ้ยอุ้ยไปทางขวาดีกว่าไอ้เหี้ยมาซ้ายแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลย อย่างที่ได้ยินเลยครับว่ากลัว มันกลัว biome Corruption แล้วเดินมาทางด้านขวามาเจอ biome ทะเลทราย มาดูกันว่าในทะเลทรายมันจะมีอะไรอุ้ยเชี่ยอุ้ยเอ้ยไอ้เหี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 ้ยเหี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 ้ยเชี่ยละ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 ชิบหายแล้ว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 ชิบหายชิบหายเฮ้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 ยจะตายอ่ะตายเออกูตายเฮียโอ้เกมยากเกมยากมากเลยโอ้โถเอ้ยกูตายอีกแล้วโอ้โหเฮียไอสัตว์กูโดนปั๊มไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยโดนปั๊มดูเลยทุกคนอาจจะเห็นผมตายแค่2ตัวแต่จริงๆแล้วกูตายไปเป็น10ไอ้เหี้ยผมก็เลยคิดหาวิธีที่จะเล่นให้ง่ายกว่านี้เล่นให้ง่ายกว่านี้ของสายดาบก็คือไปหาดาบเทเลกิมมาใช้ดาบเทเลกิมหายังไงผมก็ไปดูมาใน YouTube ไปดูตอนผมหาดีกว่าว่ามันยากลำบากนานสักแค่ไหนกันเชียวจริงๆแล้วนานมากนะกว่ากูจะหาได้ไอ้เหี้ย ได้แล้วไอ้เหี้ยมาดิ โอ้โห นานอยู่นะทำเล่น โอเคได้มาแล้ว มาเด็มาเด็ ได้แล้วกลับไปเล่นที่เดิมแล้ว ได้ดาบเสร็จก็เดินออกสำรวจมาทางด้านขวาของบ้านเราเลย เจออีแร้งนะ มาดูอีแร้งตัวเดิมกับดาบเธอกิม มันจะสักแค่ไหนกันเชียวอีแร้งตัวเนี้ย ดูความฟันไวของมันชึกชักชึกชักเรียบร้อย ไอ้เหี้ยถ้ากูหามาตั้งแต่แรกนะไอ้สัตว์ง่าย มาอีกตัวหนึ่งชึกชักชึกชักชุกชุกชักชุกเรียบร้อย ไม่ได้แดกกูล็อกไอ้สัตว์ฮะ ต่อแพลตฟอร์มจมน้ำเดินมาอีกนิดนึงเจอต้นไม้ใหญ่ในหัวตอนนั้นก็คิดว่าผมจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ และตอนนี้เจอกล่องขอทุบเข้าไปก่อน ทุบเข้าไป loot ในกล่องก่อนนั้นมีต้นไม้ใหญ่2ต้นเลยนะนี่ก็เจอ copper เจอนู่นนี่นั่นนะของไร้ประโยชน์ไม่ได้ดีเหี้ยอะไรมากหรอกไอ้เหี้ยในเนี้ยเจอทำเลสร้างบ้านเสร็จผมก็กะจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ก็กำลังจะเดินกลับไปเอาของที่บ้านเลย แต่ระหว่างจะกลับไปเอาต่อแพลตฟอร์มอยู่ดีก็โดนอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะ เดินมาถึงบ้านก็เจอลุงคนนึงมายืนอยู่หน้าบ้านนะเป็นลุงขายของของค่อนข้างดี ผมก็เลยคิดว่าจะเอาลุงตรงนั้นไปอยู่ตรงนู้นด้วย จะสร้างบ้านให้อย่างดีเลยลุง ไปดูดีกว่า เอาล่ะเราทำบ้านให้ NPC เสร็จแล้วตอนนี้พวกเขาก็มาอยู่กันแล้ว เดี๋ยวผมขอทำอาณาเขตบ้านตัวเองก่อน เดี๋ยวพวกซอมบี้มั่ง เหิมเกริม ทำอาณาเขตเสร็จลงโพรงใต้ต้นไม้แล้วมาเจออันนี้ห้องลับใครไม่รู้ แต่มีกล่องของอยู่นะ เป็นของสำหรับใช้ต้นเกมก็ถือว่าดีนะที่ให้เรามา ถือว่าดีถือว่าดี ลงเหมืองไม่มีอะไรนะผมได้ฮึกเหิมอะไรขึ้นมาไม่รู้อยากลองดาบโทรกิมก็เลยวิ่งมาตรงนี้ วิ่งมาดูว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียวไปดูดีกว่าว่ามันจะตายยังไงนะไอตัวเนี้ย นี่ไงกล่อง ได้เลย บอกเลยไม่รู้ เออ อุ้ยเชี่ยชิบหาย กูตกตาย ตัด ไอ้เหี้ย กูมาตายหน้าบ้านตัวเอง เจริญพร เดินมาฝั่งขวาจากบ้านต้นไม้นิดเดียว เจอถ้ำ jungle ซึ่งเป็นถ้ำที่ดีนะ ไปดูดีกว่าว่าผมจะได้อะไรจากถ้ำนี้บ้างนะ เออ โอ้โหเชี่ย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 กูทำ นี่ ไม่ต้องขุดแล้วขี้เกียจ เปิดเนี่ย นก อุ้ยหัวใจ ทำอะไรของกูเนี่ย เย้เอ้ยได้หัวใจเพิ่มแล้วเว้ย อะไรไม่รู้แต่แรงกูใช้ พวกกระไก กระไต โดนกูไปเด้ กูลงไปกูจะโดนลุมยำจนตายไหมวะ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้นะ การลงเหมืองของเรามันค่อนข้างที่จะ เหนื่อย เราจะไปสำรวจตรงไหนต่อดี เอาละไปดูมาละถ้ำตรงนี้มันคือถ้ำของบอสตัวหนึ่งเว้ย มันจะมีบอสตัวหนึ่งให้เราตีเว้ยแต่รอบที่เราไปรอบนั้นกูกลัว แม่งไอ้เหี้ยใครไม่กลัว แต่ก่อนจะไปตีนะเราขอฟาร์มอะไรสักนิดๆหน่อยๆตอนนี้ชุดเกราะเราโคตรกากเลย ขอเตือนมึงนะแต่ไม่น่าจะทันหรอกมึงไม่ควรมาสู้บอสตัวนี้ไอ้เหี้ยบอสตัวนี้โหดชิบหายเลยสัตว์แล้วกูใกล้ได้ระเบิดบอส อ้าวเหี้ยมาเลยอุ้ย เอาหนอนนี่ เออเดี๋ยวจะตายจะตายสัตว์ชิบหาย เอ้า แล้วอย่าบอกกันนะว่ามันหนีกูเลย บอกแล้วไอ้สัตว์ไม่เชื่อกู มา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  เฮ้ยเชี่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 ย กูตายอีกแล้ว มันสู้ด้วยยังไงอ่ะ มันต้องยังไง ตายอีกแล้วโอ้น้อง รอบแรกไม่พอ มึงยังจะสู้รอบสองอีกเหรอไอ้เหี้ย มึงดื้ออย่างวะ ยอมพ่ายแพ้จากบอสผมก็มาสร้างบ้าน NPC ให้อยู่ในถ้ำนะ สร้างบ้านเพื่อให้ NPC มาเป็น NPC ถ้ำแล้วก็ขาย pylon ให้กู ซึ่งกว่ากูจะได้ pylon ก็นานอยู่ อันนี้คือถ้ำของ jungle นะ เออ ตามจริงกูจะถ้ำสร้างอยู่ถ้ำธรรมดาเนี่ย กูมาสร้างทำไมถ้ำ jungle อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ เออ สร้างบ้านเสร็จลงถ้ำต่อเพื่อที่จะหาอุปกรณ์ไป craft ดาบนี่ชิ้นหนึ่ง เราต้องหาชิ้นนี้ทั้ง 15 ชิ้นนะ นี่ดูชัดๆนี่เลย ตอนนี้เราได้มา 4 เหลืออีก 11 ไปหากันต่อฮะ ลงถ้ำอยู่ดีๆเจอ NPC ขายของอย่างลึกเลย ไม่รู้ว่าของดีหรือไม่ดี แต่ผมสร้างบ้านให้เขาเรียบร้อย เป็นไง จะอยู่ไม่อยู่ก็ช่างแม่งกูสร้างไว้ให้แล้วไอ้เหี้ย อยู่ด้วยสัตว์นะ กูขอร้อง จะได้มาแลกของเผื่อต้องการ สร้างบ้านเสร็จเดินมานิดนึงเนี่ยกูเจอแล้วตรงนั้นมีสิ่งที่กูต้องการแล้วก็หนอนสลามอะไรไม่รู้นิดนึงฆ่าหมดนะไอตัวยืดๆเนี่ยเราต้องใช้นะ ไอตัวคอยืดๆเนี่ยสิ่งที่ drop จากมันเราต้องใช้ เราขาดวัตถุดิบอีกนิดนึงเองนะผมก็เลยเดินมาสำรวจทางด้านขวาเจอถ้ำอะไรไม่รู้แปลกๆเดินเข้ามาแม่งเลยมีสลามตัวนั้นโดดย่องๆอยู่ มาดูดีกว่าว่าตรงนี้มันจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ สิ่งที่น่าสนใจมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อะดิมันอยู่ข้างบนมีกล่องไอ้เหี้ยทำไงอะต่อตัวขึ้นไปดิวะ
เฮ้ย ข้างบนคืออะไร
รออะไรกันล่ะ เราไปหากล่องกันดีกว่า ไอตัวนี้อย่ามายุ่งกับกูได้ไหมนะฮะน่ารำคาญซะเหลือเกินไอสัตว์ ให้ อะไรเอ่ย ได้กางเกงใหม่จากมอนเฉยเฮียดูดิ defense ตั้ง5ใส่ดีรออะไร แล้วก็อันเก่าทิ้ง วัตถุดิบครบแล้วมา craft กันเลยดีกว่านะสิ่งที่เราจำเป็นต้อง craft นี่ไงดาบที่ต้องการมาเลยน้องมาแล้วนี่ไงเอาใช้คู่กันเลยนะผมว่าดาบนี้มันค่อนข้าง ง่อยเอาจริงเห็นตอนแรกแม่งโคตรง่อยเลยเฮียแต่ระหว่างที่เรา craft ก็มีไอ NPC ตัวนี้เกิดดูของดิ ไอของเฮียนี่แม่งก็ง่อยมึงไม่ขายของดีๆว่าอย่างไพลอนอะไรเงี้ยฮะไอสัตว์ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะผมสร้าง arena ไว้ทำไมกูจะตีบอสลูกตาบอส Eye of Cthulhu ลองภูมิไงเรามีดาบอันใหม่แล้วไง ว่ามันจะไหวไหมแค่นั้นไม่รู้เหมือนกันตอนนี้แต่กูสร้างมาแล้วก็ต้องตีอ่ะแต่เอาจริงๆนะมาดูทีหลังว่าผมสร้าง arena น้อยไป สร้างเล็กไปเดี๋ยวต่อเติมในอนาคตแน่นอน มาแล้วมาแล้วบอสตัวแรกของเกม มา เป็นไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่หมูไม่หมูไม่หมู อุ้ยอุ้ยเชี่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 ย อะไรนี่ กูจะตาย อุ้ย เชี่ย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 ตึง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  ตึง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  มาเด้มาเด้มึงมา มา มา ไอ้เชี่ย ตามจริงมันควรจะรู้นะว่าไม่ไหวแล้วมึงควรไปหาฟาร์มของมาใหม่ แต่ มันดื้อไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วแม่ง โอ้ เหนื่อยกับมันจริงๆเลยว่ะสัตว์เด้ สัตว์ เชี่ย มึงควรจะมาฟาร์มหาเลือดตั้งแต่ตายตัวแรกแล้วเฮียมึงดื้อทำไมวะกูไม่เข้าใจมึงจริงๆเลยเชียวไอ้เฮีย เออนั่นนี่หัวใจนี่คือสิ่งที่ผมตามหามันนาน ลงเหมืองกูอยากได้ชิ้นนี้แหละ แล้วขึ้นมาก็เจออีเวนต์กอบลินพอดีอีเวนต์นี้เราต้องเล่นนะจำเป็นมากนะชนะอีเวนต์นี้แล้วจะมี NPC กอบลินอยู่ซึ่ง ตาย ยังพูดไม่จบเลยมารอบที่2ขังตัวเองไว้นะกะจะรอดใช่ไหมแต่ว่าตาย โอ้โหขังตัวเองไว้กูยังตายแต่มันใกล้จะจบแล้วฮะอีกนิดนึง อีเวนต์ก็จบแล้วเรียบร้อยเราชนะอีเวนต์กอบลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีเวนต์ก็เฮ้ยกอบลินมันก็เดินหนีตามธรรมชาติกูก็ไปไล่ตีมันอยู่ตามยังไม่ต้องตีก็ได้แล้วนะมันจบไปละ อีเวนต์กอบลินจบไปแล้วก็ต้องเดินตามหากอบลินที่ถูกมัดอยู่ตามถ้ำแต่กูเจอแร่เอาแร่ก่อน กอบลินนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับเรานะ เพราะสำหรับทุกคนแหละเฮ้ยเจอหัวใจเฮียพักหัวใจแป๊บนึง มันสำคัญสำหรับทุกคนเพราะว่ามันมีโต๊ะหนึ่งที่มัน ซื้อได้จากกอบลินเท่านั้น โต๊ะนั้นก็คือโต๊ะที่ทำให้รวมของ item ที่เราใส่ artifact ที่เราใส่ได้ ของดีกับลุงกอบลินต้องหาให้เจอนะ เนี่ย แต่ตอนนี้กูทำเหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้ อ๋อ นี่ใช่ มันทำถูกแล้ว มันหาหัวใจ ใช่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 ทำถูกแล้วทำถูกแล้ว นั่นแหละ อย่างที่พูดสรุปคือกูต้องหากอบลินให้เจอนะ อันนี้คือมันนอกเรื่องอยู่ ช่างมันไปก่อน มันโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย นี่ไงนั่งหัวโดอยู่นี่ไง นี่แหละคนที่เราต้องตามหา ของที่เราต้องใช้ก็คือ มึงกดเข้าไปดิ นี่โต๊ะอันที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็รองเท้านี้ก็ต้องซื้อมานะ แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ เดินไปเดินมาเรามาตกอยู่ในไบโอมแฟนตาซีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วตกจริงๆ ไม่ได้พูดเล่น เจอกล่องทองด้วย นี่คือสำคัญ ไบโอมนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันคือไบโอมอะไรนะ ไม่รู้ที่หลังตอนเนี้ย ตอนที่กูพากอยู่เนี่ย เราต้องมาตกปลาตรงนี้ แล้วมีบอสตรงนี้ด้วย ตกปลานี่คือเอาไอเทมที่มันเกี่ยวกับกระปุกหมูที่มันใช้กระปุกหมูตรงไหนก็ได้อะอันนั้นโคตรสำคัญ แต่ต้องมาตกตอน Blood Moon ขึ้นมาจากถ้ำก็เจอ2อีเวนต์พร้อมกันเลยทั้งอีเวนต์กอบลินและอีเวนต์ Eye of Cthulhu กูช่างโชคร้ายจริงๆเลยเชีย กูก็สู้มึงไม่ไหวอยู่แล้วมึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ย เชี่ยท่านไม่พูดได้จาอะไรกันเลยแม่งขึ้นมากูเจออีเวนต์ต่อโอ้จะบ้าไอ้สัส อยากรีเลือดให้เต็มก่อนอ่ะตอนเนี้ย ทั้งบอสทั้ง กอบลิน ของพี่ อะไรวะเนี่ย จะตาย ขออนุญาตรีเลือดก่อนได้ไหม ไอ้เหี้ยไม่ ว่าอะไรเนี่ยน้อง นึกจะมาก็มาสัตว์ เลือดเต็ม นี่เต็มที่ไม่ได้วะน้อง ไอ้เชี่ยแม่งเปลี่ยนร่างแล้วสัตว์ชิบหาย โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โห บอสไปไหนอะ โอ้โหไอ้เชี่ย ได้ อ้าวไอ้เหี้ย ทำไมมันง่ายกว่าตัวที่อยู่โลกกูอะ โคตรง่าย อันนี้ Expert นะ นี่คือ ไปยังไง ง่ายชิบหายเหี้ยบอสตัวเนี้ย โอ้ ถ้าบอสหนอนที่อยู่โลกกูอะ